ก็เหลืออยู่ตรงนี้
ครับเดี๋ยวก็มาดีครับเดี๋ยวก็มาเก็บเต็นท์ให้หมอหนุ่มก่อนนะครับว่าให้มัน
อยู่กับบ่หอมเชี่ยว
ดูแล้วมัน สบายตาครับผมนะเพราะมันเละเทะครับผม
วีออส ผมจะไม่ เพิ่นไม่อยู่
เพื่อนกันต้องช่วยกันนะครับผม
เพิ่นไปทัวร์คอนเสิร์ตนะครับผม น้ำลง น้ำลงไม่ใช่นกร้องนะครับผมน้ำลง
ต้องไปล่าง
มันไหลบ่าท่วมหลายที่ก็เลยทำให้ดินตรงถมใหม่มันก็เลยทรุดนะครับ อีกอย่างไม่น่าดูด้วย วีออสอาสาจะเก็บพื้นที่นี้ให้บางส่วนก็เก็บใส่ถุงไปแล้ว
ต้องเอาไปล้างก่อน
ที่เป็นเสื้อผงเสื้อผ้าอยู่ในถุงดำนะครับ
มันดำแล้ว
มันเป็นที่ตมเลอะหมดแล้วเนาะ
มันเลอะ เป็นลาน งอเลย
เออดินทรายมัน มันไม่ใช่ดินเหนียวหรอกมันเป็นดินทรายมันก็นี่แหละโดนน้ำก็เลยเป็นร่อง ลึกโกรกก็เลยเลยตรงนี้ โน่นมันก็ไหลลงที่มันต่ำมันเลย
ไม่มีใครเป็น ทำร่องนี้ไง มันไหลลงมามัน มันพัดดินไปเลย
ใช่ที่จริงอ่ะ
ตอนนั้นผมอยู่นะ
มันต้องมีร่องน้ำอยู่ข้างถนน
อืม
มันไม่มีร่องน้ำก็เป็น
มันน้ำมันไหลมาไหลมามันก็แบบพัดตรงนี้ดินมันเลย ไปหมดเลย
อืม
ยุบเลยเหมือนผมอยู่ตอนนั้นนะบ้านเนี่ยพี่ดา
อืม ไม่ว่าแล้วขับมาก็เทบึ้มเทบึ้มแต่ไม่ได้คิดถึงข้างหน้าเนาะ
เออ
มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละลักษณะมัน ก็เป็นโพรงแล้วครับไม่ไม่เหนียวไม่แน่นนะครับ อืมอย่างนี้แหละดินสูบ <laughs> ที่จริงก็ดินมาถมแล้วจะไม่ได้ไม่ได้ดู มันก็เหมือนหลายๆจุดเนี่ยตรงไอ้แม่โสระพีก็เหมือนกันต้องถมไปแล้วเราไม่ได้อัด ไม่ได้มีอะไรกั้นมันก็เจือนไปทั้งนาลงห่วยลงยังไปเลย
ไหลลงห่วยหมด
เห็นบอกมันก็เลยโดมเจ้าแม่โสระพีก็เลยเอียงกระเทเล่นะครับ
ดิน ถล่ม
ไม่ได้มีการวางแผนไม่ได้เป็นวิศวกรดูแลเกี่ยวกับ
ดินถล่ม
คือ รีบๆทำรีบๆสร้างนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่า ธรรมชาตินี่ ธรรมชาติทางน้ำก็คือ มันไหลลงต่ำอะไรมันเคยไหลเส้นทางไหนมันก็ไปทางนั้นแหละแม่น้ำมันคือจะหยุดมันไม่ได้มันก็ อยู่ในตัวจังหวัดหลายๆที่นะครับผม ไปทำถนนไปทำ บ้านจัดสรร ขวางทางน้ำเก่าอ่ะมันก็ยังมาเหมือนเก่าแหละเหมือนในมุกดาหารน่ะหนองนาบึงผมเลย ตรงนั้นน้ำต้องท่วมตลอดปีแล้วใครสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นก็ต้องท่วมเป็น ทางเดินของน้ำนะครับผมมันไหลมาทางนั้น มันก็ต้องมาทางนั้นแหละอยู่ตลอด ให้ Vios เขาจัดการ ในฐานะที่เขาคุ้นเคย โอกาสต่อไปอาจจะได้รำ คู่กันอีกครั้ง <laughs> ฮะ
ยัง ยังอันนั้นนะ
ฮะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะลำมันนะแต่ง
บอก
แต่งหญิง
เออเห็นเห็นบนไว้วันนั้นว่าจะมีลำอยู่อีกรอบสองบอก
ยังยังยังลุง
อืม
ต้องให้เงียบๆไปก่อน
โอ้เงียบๆไปก่อนเดี๋ยวมันกระเด็นบอก
ไม่ไม่เราต้องไปฝึก ฝึกก่อนนะ แล้วรอบสามจะอาจจะดูดูแบบสวยงามกว่า
อ่า
เราต้องไปฝึกก่อน
ก็ดูหมอหนุ่มก่อนเนาะหมอหนุ่มจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลย
อ่าดูหมอหนุ่มก่อน เพราะเพราะ เพราะว่าเขาพูดไปเยอะ
อืม
เอ้ย
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ไปด้วยผมก็ถ่ายคลิปไปด้วย คุณประกามาศสุเกตสวัสดีครับกดให้แล้วนะบ่าวหอมขอบคุณนะครับผม เมืองกระถมทางน้ำไหลใช่ครับคือทางน้ำไหลมา บางทีฝนตกมันอยู่ตกลงกลางถนนมันก็ไหลลงไปได้นะ มันไหลลงข้างก็ไม่ได้เพราะว่าทำ เราถมดินมาสูงกว่าถนนนิดนึง มันก็จะไหลไปทางไอ้สะพานนะฮะ ตรงสะพานมันก็ไหลไม่สะดวก บางทีเขาก็พูดถูกนะ อย่าไปเรียกน้ำท่วมให้เรียกน้ำรอระบายมันก็ถูก <laughs> เพราะว่าตรงนี้มันระบายไม่ได้ระบายด้านข้างไม่ได้มันก็เลยไป ไปไประบายทางห้วยทีนี้ทางห้วยมันไม่มีทางระบายลงไง มันก็ระบายไม่ทันมันก็เลยท่วมอืมก็ถูกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับผม <laughs> ก็ถูกเหมือนกัน <laughs> น้ำรอระบาย ก็วันนั้นก็มีน้ำเจิ่งแหละตรงตรงสะพานนะครับน้ำเต้บอกว่ามันทางนี้ก็ไหลลงไป ทางเนินดินเจ้าแม่โสระพีแล้วก็ทาง ถนนทางโน้นมาไหลมาประจบลงห้วยบุ่ง มันก็เลยท่วมเบอร์อยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงมันก็หายไปหรอก น้ำยังไงมันก็ต้อง หายไป ถ้าเป็นดินดินทรายอย่างนี้ครับ คุณกนกนาถปันอินสวัสดีครับส่งสติกเกอร์มาด้วยนะครับผม ตามปกติแล้วต้องทิ้งไว้เป็นปีถึงจะทำสิ่งปลูกสร้างได้ถ้าทำเลยก็ไม่ได้ อันนี้มันงานงานเร็วงานด่วน ก็เลยรออะไรมาได้ทำกันทีหนึ่ง ตรงจะแม่เอียงนะเอียงกระเทเล่ เพราะว่าไม่ได้อัด มันต้องรับน้ำให้มันแน่นก่อน อันนี้เรามาทำสิ่งปลูกสร้างแล้วก็มาเทปูนทับลงไปเลย ในด้านล่างมันมันก็โป่งมันก็โล่งอีกอย่าง ไม่มีตัวกั้น มีผนังปูนกั้น ผนังปูนกั้นอยู่มุกดาหารเลยปากห้วยมุกนะครับเขาเขาดาดซีเมนต์นะ ซีเมนต์ยังทะลุ <laughs> มันรับน้ำไม่ไหวมันรับดินกำลังอัดดินไม่ไหว พังอ่ะ นะครับผม ขนาดดาดซีเมนต์แบบหนาแน่นหนาเลยนะ
โอ้ยขนาดว่าเอา ดินมาใส่เนาะ ขนาดเอาดินเป็นกระสอบมาใส่มันยังบ่อยู่เนาะ
ไปทับไปซื้อ ดินบริอาจเห็นเละตุ้มเปะเท่าไหร่มันก็จะมีหลายหม่องก็ได้มันเจือโลกเจือโลก
อืมเป็นหู
นะไปหลุมเนี่ยเห็นบ่ บางคนเอา ใช้ถุงอันนี้มาว่างว่างว่างไว้แล้วบ่สนิทบ่แจบ บ่ได้เอาดินถมถมไปก็เต็มแน่บ่เต็ม
เกือบเนาะ บ่ มันบ่แน่นมันบ่แน่นถ้ามันบ่บ่ถ้าช่องมันบ่โวบ่มีช่องโหว่น่ะมันบ่หัว
คุณราตรี Good morning สู้สู้ว่างั้นนะขอบคุณนะครับ
มันหู
คุณราตรีชัยเสนาของนามสกุลคือพี่น้องบ้านผมเถอะ
นั่งได้อยู่บ่เนี่ย อันเพิ่นอัดคลิปบ่ขึ้นเลย
ครับคุณนันทนา
เครื่องเจ้า
ดูแลดูแลเต็นท์ให้เพื่อนก่อน
สวัสดีครับคุณนันทนาเงากระจ่างครับอยู่ตรงกันครับ
ดูแลเต็นท์ให้เพื่อนก่อนเดี๋ยว เดี๋ยว
รู้จักนันทนาเงากระจ่างไหมครับ
เดี๋ยวเราไม่ดูแลกันอีก อ๋อเพื่อนไม่อยู่
คุณ
เออ
ธนิสา
เดี๋ยวจะมีรอบ
Vios Channel.